สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายและก็ FC แม่สุภาพครัวลำเพลินสุขุมชนนะครับพี่น้องครับ พบกันช่วงสายๆของวันที่ 16วันอังคารที่ 16 นะครับ เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 ครับพี่น้องครับ มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของชาวบ้านแพงครับพี่น้องครับ หลังจากเมื่อวานกับฝนตกเมิดมื้อ มื้อนี้ก็เมิดมื้อเมิดคืนอีกครับ แต่ว่าตกรินครับ ตกบ่แฮงครับ น้ำรู้สึกว่าสิขึ้นหลายแล้ว มื้อวานยังบ่หลายปานนี้ มื้อนี้หลายแล้วครับพี่น้องครับ คันตกอีกมื้อนี้ มื้ออื่นอีก มื้อคืนอีกหน่อย ท่วมถนนลาดคือเก่าครับนี่ครับ เทศกาลการหาปลาก็มาอีกแล้วครับนี่ หาปลาหาอยู่หากิน ปลากะตัวใหญ่ก็ยังบ่ทันเห็นมีผู้ใดได้อยู่ครับ ตัวใหญ่ครับ ส่วนมากก็สิมีตัวน้อยครับ ตัวน้อยนี่หลายคักครับพี่น้อง สายละแหนะพ่อใหญ่
บ่ มาส่องเบิ่งน้ำซื่อดอก
ว้าย ส่องกันหยังครับ คือมาหาปลานำเขา
บ่ บ่ม่วนปานนั้น
บ่ม่วนนำเขาบ่
บ่ม่วนปานนั้น <laughs> อย่างเงี้ยเนาะ
บ่จะอ่อนปลานำเพิ่นบ่ครับพุ่นน่ะ
บ่ บ่
โอ้ สายยาย สะดุ้งอยู่ไส สะดุ้งนะ
สะดุ้งมาเบิ่งเพิ่นตึกซื่อๆจ้ะ
บ่ โอ้ คือหมานซะเนาะครับ
เพราะว่าเขาเจ้าเบิ่งสะดุ้งนะ มันมาสะดุ้งนะ
โอ้
ค่ะ
ว้าย
มาซื้อ เขาเจ้ามาซื้อ
คนหมดมือหมดพวกนี่ หมาอยู่แต่ผู้เดียวนี่บ่เนี่ย
3 โล 100 นี่ เอาไปแม่ ไปหมกหม้อน่ะ
เออ 3 โล 100 จะเป็นพันแล้วเนี่ย
ขายดี ขายดี
แม่ลำไยคือบ่เห็นมื้อนี้ อ้าว สวัสดีครับคุณนายแม่ครับผม
แม่ลำไยอยู่ไสบัดนี้ เอา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า โอ้
แม่ลำไยแล้วเอาปลาเมือแล้ว
แสดงว่าตั้งสะดุ้งถืกหม่องแล้วบัดนี้ เอาอยู่เบิดมื้อนี่
นี่ เอาอยู่ยังมื้อเนาะ
ครับ
ไปเปิดร้านขาย
เออ บ่ต้องขายอาหารตามสั่ง
แล้ว โพดแล้ว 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 พี่น้องเบิ่งนี่
เบรกนับมาต้องเบรก
น้ำกะวนคักวนแน่เบิ่งนี่
ล่าหาถืกหม่องแล้ว ยกเอา ยกเอาเนาะ ได้แล้วบ่ครับ
ได้แล้ว น้ำบ่วุด
โอ้ คือว่าเอา 3 โล 100 นะครับนี่
ตั้งแต่กี้นะ หลายปีแล้ว ลุงโจมาซื้อที่นี่แล้วได้ปลาอีกสองตัว
โอ้ หว่านแหแตกคักกันพ่อใหญ่เล่า แหผืนใหญ่สู้จะดุ้งบ่ได้ครับเนี่ย เอ้า เบิ่งดู ของคือทันสมัยแต่ของไม่ใหญ่นะครับ ของนี่นะครับนี่ หางเหลืองๆนี่ โอ้ แล้วแม่นเต็มกับถังแล้วบ่ครับนี่
ใช่ครับ
โอ้
ผมเป็นมาออกเว้นผมเป็นมา
โอ้ แหหมานครับนี่ โอ้นะ น้ำเริ่มหลายแล้วครับนี่ ดูครับบรรยากาศยาวไกลครับ โอ้ย ป่าทะเลสาบ โอ้ หว่านง่ายนะครับ แตกกระจายดีครับ มีผู้ได้ปลาใหญ่หรือเปล่าครับมีแต่ปลาน้อยบ่
มีแต่ปลาน้อย
โอ้ยังบ่มีไผได้ปลาใหญ่ได้ปีครับ ปกติแล้วนะห้อย ถ้าน้ำขึ้นสิต้องมานปลาใหญ่เด้อไปตามก็7โล8โล10โลได้เลย นี่ โอ้
โอ้บักนี่ดาวแหไหมตัว
ดาวใช่ไหม
เรียบร้อยแหไปน้ำหนักมึงเก่าเด้อ
หมานบ่หมานบ่ทางพุ่นโอ้ยว่างเปล่าครับแหน้อยพุ่นบ่
เปล่าเกือบสิเมียแล้ว
หมาน
มาไหม
หมานบ่ครับคือเมื่อแล้วหมานอยู่บ่ครับ
ครับ
แล้วการปวดแล้วลุงโตงแล้วการปวด
หมานปวดแล้ว
มันดิ
ปลางามๆเนาะปลางาม งามอยู่ปลางาม300เป็นแต่ซื้ออยู่ครับตัวใหญ่พร้อมครับ มีใครผมได้นี่
เล่นดูเด้งดูเด้งดูเด้งไปเลย
ปลามันบ่ได้ถือแหปลามันงาม
เออ
ปลางามนี่นี่ ดูพี่น้อง
ปลาเป็นรุ่นเดียวกันเนาะ
ใหญ่ๆแล้วก็เมื่อบ้านแล้วเมื่อหยังมูเดี๋ยวเราก็มา
เอาโยก ถือปลาข้าวเลยครับ
โยกโยกโยกเอาไว้นานมันจะได้เยอะใช่ไหม
โอ้นั่นถือสุดจุดเนาะ
คือทุกเดียว
ถือทุกยกเลยนี่โอ้จวดครับ
ได้ทุกยกเลย
เบิ่งบรรยากาศทั้งพี่ครับพี่น้องครับโอ้ย ตกอีกจักมือสองมือเนี่ยถนนจะท่วมเลยครับพี่น้องเนี่ย น้ำไหลมาท่านครับท่วมเลยครับ เป็นอย่างน้อมันคือมีแต่รถ จุ่มจีมจุ่มจีมแต่ก่อนคือบ่ค่อยมีมันนี้ก็หลายแล้วรถ เห็นคนหุ่มเขาก็มาหุ่มนั่นครับ มาเบิ่งนะพี่ครับ โอ้ อันนี้ได้ขายแล้วนี่ครับนี่ป้า
อยู่นี่ก็ของกะลังพุ่นน่ะ
ก็แน่นอนเนี่ยมาแตะโดดจะโดดแล้วมันก็ได้ขายแล้วทางนี้
บ่ได้ขายครับวันนี้ให้พี่น้องไปกิน
โอ้เรามาแต่ดึกตั้งแต่เช้าเย็นแล้ว
พี่ก็เต็มอยู่เดียว
ใส่
เดี๋ยว
ป้า อัดถังมาเลย
นี่ก็บ่แม่นน้อยเด้นี่ เต็มลังเลยนี่
อันนี้ก็แม่นมาทางในก็แม่นมาครับ
อันนั้นปลา
อันนั้น
ปลานิ่น
แม่นปลานิ่นเนี่ยบ่ได้
เอาละออกเอาละเอาละลูก
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ขอมึงเนี่ยครับขอมึงเนี่ยครับ
เต็มถังอาญะเลย
แล้วตาแดงนั่นเราก็สิมาตึกอยู่ดอกติ
ครับ
เอาอันกำลังมาเรียนน้ำมาอยู่
มาแห้ง
จังหวัดจะสะดุ้งนะครับ ยกตัวไหนถือทุกยกครับยกละ3ตัว4ตัวครับ โอ้ เอาหมานไผ่หมานมันเนาะ
เออผักกะแยงแกงก็ได้ไม่ตกเนาะ
หมานไผ่หมานมัน
ผักกะแยงแกงก็ได้ไม่ตก
แม่นแม่นแม่นเสียงใส่น้องไม่สมอันอ่อนๆ ไม่ไหม้แซ่บโพด
ได้แต่ผู้เดียวครับ ได้แต่ผู้เดียว ได้แต่ผู้เดียว นอนแต่รุ่งอยู่เนาะ ยกเอา ยกเอาไว้ป้า แหยังบ่สู้เลยนี่
อันมานั่งคั่วหัวปลาแดกเลยพอดี
โอ้ ทางพี่เป็นจังได๋ทางพี่ครับ นี่ครับ ได้ปลาใหญ่บ่หัวหน้า นึกว่าจอบปลาใหญ่ซะดอก บ่ โอ้ กำลังลงแล้วครับ กำลังเริ่มแล้ว กำลังทยอยมาครับนี่ เพราะว่าเช้าหลายก็บ่ได้ มันหนาวครับ อันนี้ก็ประมาณเกือบ 4 โมงก็ได้ครับนี่ เกือบ 4 โมงแล้ว สิพาคุณนายแม่ไปตลาดซื้อมะพร้าวมื้อนี้ครับ มื้อสันวันนี้จะซื้อมะพร้าว ก็เลยมาแวะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน ทางถ่ายนะครับเด้อ เนาะ ยกกับบาทละบาท 2 บาท 3 บาทก็ห้วย
เออ ได้เดียว
โอ้ โอ้ ว่าจะออดน้ำเลยครับคุณนะ บึงบ้านแพงครับ <coughs> บึงบ้านแพงเป็นหนองสงวนฝั่งนี้ครับ หนองสงวนได้ฝั่งนี้ครับนี่ ทางนู้นจะเป็นบ้านป๋าอำนาจฝั่งนู้นครับ บ้านป๋าอำนาจแต่ก่อนห้วย อันน้ำมาแห้งเลย ลาดเหยียบหน้าบ้านหมดนะครับนี่ ตอนนี้ตึงขึ้นแล้วน้ำ มาม่วนนำเขาบ่ครับ บ่มาม่วนนำเขาบ่
มาม่วนซื่อ
หว่านแห หว่านแห มาเบิ่ง มาเบิ่งเนาะ
บ่มีปัญญาตึก
น่ะ จอดสะดุ้งเลยแม่น่ะ ป้า ลำแห่งหลายครับพี่น้องนี่ ป้า บาทละ 10 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 10 ตัวอยู่นี่ ว้าย มันก็พอยกอยู่หมดมื้อแล้วนี่ โอ้ เออ หลายก็ตึกแห บ่ต้องเมื่อย บ่ต้องอันนั้นยาก นั่น โอ้ แน่นอน แน่นอน แน่นอนครับ ปลามันออกมาหน้า มันก็เข้ามาข้างๆ ครับ ยกเอา ยกเอาครับ โอ้ มันเดี๋ยวมาขายของก็ได้ คุ้มแล้วครับตอนนี้ โอ้ หมานคัก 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 ปลาสลิดปิ้ง
ใช่ ปลาสลิดฉันมาให้เด้อ
ฮะ ปลาสลิดไปปิ้งแน่วะ
ฉันเอาไว้แต่กิน
โอ้ย ปลาสลิดมันก็แซ่บนะ มันๆ จุ้ยๆ
มันมีสองตัวแค่นั้น ฉันเอาไว้แต่กิน ฉันเอาไว้แต่ทอดกิน
โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วอยู่ดีมีแฮงสู่สุขภาพ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องแม่สุภาพครัวลำเพลินนะพี่น้องครับ เดี๋ยวไปธุระต่อพี่น้องครับ จวดๆ ครับ